สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย วันนี้มาติดตามข่าวเรื่องรถไฟฟ้าระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติหรือ APM ที่จะนำมาให้บริการที่สนามบินสุวรรณภูมิกันบ้าง ล่าสุดนะครับ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือทอท ได้รับรถไฟฟ้า APM ขบวนแรกแล้วจำนวน สอง ตู้ ส่วนที่เหลือจะทยอยจนครบ หก ขบวน สิบสอง ตู้ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายอเนก ธีระวิวัฒน์ชัย รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ สายงานวิศวกรรมและการก่อสร้าง บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือทอท พร้อมคณะ ได้ร่วมกันรับรถไฟฟ้าขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ หรือ Automate People Mover หรือ APM ขบวนแรกที่เดินทางมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สำนักงานบริหารโครงการก่อสร้าง ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ทั้งนี้รถไฟฟ้า APM เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระยะที่สอง เพื่อใช้สำหรับขนส่งผู้โดยสาร ระหว่างอาคารผู้โดยสาร และอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่ง หรือ แซด วัน โดยรถไฟฟ้าทั้งหมดจะขนส่งมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับขบวนรถไฟฟ้าระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติหรือ APM นี้เป็นระบบรถไฟฟ้าของบริษัทซีเมนส์ และเป็นรถไฟฟ้าไร้คนขับ มีโรงงานผลิตอยู่ที่กรุงเวียนนา ประเทศออสเตรีย โดยส่งมาก่อน หนึ่งขบวน สอง ตู้ จากนั้นจะทยอยส่งมาเฉลี่ยเดือนละ หนึ่ง ขบวน จนครบ หก ขบวน สิบสอง ตู้ รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานวิศวกรรมและการก่อสร้าง ทอท กล่าวอีกว่า หลังจากนี้จะทยอยนำขบวนรถมาทดสอบ ใช้เวลาประมาณ สี่ เดือนต่อคัน และต้องส่งมอบให้ทอท ภายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนจะเปิดให้บริการได้เมื่อใดนั้นต้องรอให้การทดสอบระบบการปฏิบัติงานต่างๆ ของอาคาร แซด วัน เสร็จสิ้นก่อน รวมถึงต้องพิจารณาเรื่องปริมาณผู้โดยสารที่มาใช้บริการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในขณะนั้นด้วย ประเทศไทยกำลังมีความก้าวหน้าในเรื่องของรถไฟฟ้าอย่างมาก และที่น่าสนใจมีการนำเข้ามาในหลากหลายรูปแบบ ดังนั้นจากนี้จะเป็นโอกาสสำคัญในการที่จะเรียนรู้และพัฒนาเพื่อสร้างรูปแบบที่เหมาะสมกับประเทศไทย รวมไปถึงการประยุกต์และพัฒนาสร้างอุตสาหกรรมระบบรถไฟฟ้าให้มีความก้าวหน้ากว่าประเทศอื่นๆ อย่างที่จีนและญี่ปุ่นทำสำเร็จมาแล้วครับ